ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Pairod Singhatanadgid นะครับ อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เราจะมีโจทย์ 3 ข้อนะครับ ในบทที่ 3 ของเรานะครับ เป็นเรื่องของ material property นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่าง stress กับ strain นะครับ มันแสดงถึงคุณสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดนะครับ ว่ามันจะมีผลการตอบสนองต่อ stress ต่อแรงที่มันกระทำอย่างไรนะครับ วัสดุบางอย่างมัน stiff มากนะครับ คุณใช้แรงเยอะมาดึงมันมากดมันหรือมาดัดมัน มันก็ไม่ค่อยบิดเบี้ยวนะครับ ตรงกันข้ามวัสดุบางอย่างนะครับอาจจะเป็นพวกพลาสติกนะครับ ถ้าเกิดไปเทียบกับโลหะนะ พลาสติกมันก็จะ เสียรูปได้ง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของมันก็จะต่างกันนะครับ ในบทแรกเราเรียนเกี่ยวกับ stress ไปแล้วนะครับ รู้จัก stress บทที่ 2 เรารู้จัก strain นะครับ ในบทที่ 3 บทนี้เนี่ยเป็นการเอา 2 สิ่งนี้ มาดูความสัมพันธ์ต่อกัน ซึ่งมันจะขึ้นกับ คุณสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดนะครับ เอาลองดูข้อนี้ก่อนนะครับ เป็นข้อ 1.3-5 ใน แบบเรียนของเรานะครับใน lecture note ของเรานะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าเรามีโครงสร้างอยู่อันหนึ่งนะ รูปร่างประหลาดประหลาดหน่อยนะครับ ก็คือเป็น AD นะครับ BD แล้วก็ CD มันต่อกันอยู่ที่จุด D นะครับ แล้วก็ถูกดึงด้วยแรง P นะครับ ถูกดึงด้วยแรง P ลงมานะครับ เขาก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยมุมอัลฟานะครับ ตอนแรกเนี่ยมุมอัลฟาเนี่ยมีค่าเท่ากับ 48 นะครับ 48 องศาอัลฟารู้ค่านะครับ แล้วหลังจากที่มันดึงลงมาปั๊บเนี่ยนะครับ ไอ้จุด D ก็เคลื่อนที่ลงมาตรงๆนะครับ แล้วก็ strain นะครับ strain axial strain นะครับ ที่วัดได้ที่ BD นะครับ ตัวนี้นะครับ 0.713 เนี่ยนะครับ เป็น axial strain นะครับ เป็น axial strain ที่วัดได้ใน BD นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมอาจจะเขียนไว้นิดนึงนะครับว่านี่คือ epsilon BD นะครับ เป็น epsilon BD นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ BD เกิด strain มันยืดออกนะครับ มันก็ทำให้ AD กับ A กับ CD เนี่ยยืดออกตามมาด้วยนะครับ เขาถามนะครับ สิ่งที่เขาถามก็คือให้หา tensile stress นะครับ ให้หา tensile stress ที่เกิดขึ้นบน rod ด้านนอกนะครับบท rod ด้านนอกคือ AD หรือ CD ก็ได้ มันจะต้องเท่ากันนะครับ เพราะว่าข้อนี้มันมีความสมดุลนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเริ่มทำนะครับ ก็คือตอนนี้เรารู้แล้วล่ะว่า strain มันเกิดขึ้นบน BD เท่าไหร่ เราก็จะหาได้ว่า BD มันยืดออกเท่าไหร่ พอรู้ว่า BD ยืดออกเท่าไหร่นะครับ เราก็จะไปหาจุดใหม่ของจุด D ซึ่งเดี๋ยวผมจะเรียกว่าจุด D prime นะครับ ก็จะเป็นหาได้ว่า CD ยืดออกเท่าไหร่ พอรู้ว่า CD ยืดออกเท่าไหร่นะครับ เราก็จะมาใช้ stress strain diagram ข้างล่างนี้นะครับ stress strain diagram ข้างล่างนี้ เพื่อที่จะหาว่ามันยืดออกเท่าไหร่ มีเซนเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ก็จะได้หา stress ได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ คือแนวทางในการทำข้อนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตจะวาดรูปให้ดูนิดนึงก่อนนะครับ เป็น BD อยู่นี่นะครับ BC อยู่นี่นะครับ แล้วก็ DC อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะบอกว่าไอ้จุด D มันก็ต้องเคลื่อนที่ลงถูกไหมนะครับ เคลื่อนที่ลงสมมุติว่าให้มันมาอยู่ที่จุด D prime นะครับ เพราะฉะนั้น DC ผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาต ดึงภาพตรงนี้ออกมานะครับแล้วเดี๋ยวเรามาใส่ dimension กันนะครับ เรามาใส่ dimension กันนะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะเรียกความยาวของ BD ตอนแรกเนี่ยนะครับว่า L นะครับ เดี๋ยวขอใส่ชื่อมันก่อนเนาะ อันนี้คือจุด B เนาะนะครับ อันนี้คือจุด C อันนี้คือจุด D ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็น D prime คือหลังจากที่มันยืดออกมาแล้วนะครับ ความยาว BD คือ L นะครับ BC คือ L1 นะครับ L1 โทษทีนะครับ L1 ในขณะที่ CD ตอนแรกคือ L2 นะครับ สีน้ำเงินนี่เป็น L2 นะครับ เป็น L2 ส่วนสีแดงเส้นข้างนอกหลังจากที่มันยืดแล้วเนี่ยให้มันเป็น L3 นะครับ เราจะมาหาระยะต่างๆก่อนนะครับ ก็คือตอนแรกจริงๆต้องหา D D prime ให้ได้ก่อนแหละนะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าL3 เนี่ยนะครับจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มทำกันเลยนะครับ เริ่มทำกันเลยนะครับ แรกสุดเลยนะก็คือ determine นะครับ d d prime นะครับ d d prime นะครับ อันนี้ก็หาได้จากว่าไอ้เจ้า d d prime เนี่ยหารด้วยความยาว BD ตอนแรกก็คือความยาว L เนี่ยต้องมีค่าเท่ากับ strain ที่เขาให้มาก็คือ epsilon BD นะครับหรือเท่ากับ 0.0713 นะครับ 0.0713 นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ผมจะสามารถหา d d prime ได้นะครับ ก็จะติดตัวแปร L ไว้นะครับ 0.0713 L นะครับ เป็น 0.0713 คูณด้วย L นะ คูณด้วย L นะครับ เดี๋ยวเขียนดีๆ เดี๋ยวจะงงนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ระยะละนะครับ ต่อไปเราจะต้องหา strain ก่อนนะครับ เราจะหา strain ที่เกิดที่ CD นะครับ ก็คือการยืดจาก ความยาว L2 ไปเป็น L3 นะครับ พอได้ strain อันนี้เดี๋ยวเราก็ไปเปิดกราฟแล้วก็จะตอบเลย แต่การที่จะได้มาซึ่ง strain ตัวนี้ก็จะยาวนิดหนึ่งนะครับ จะยาวนิดหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นอันถัดมาเนี่ยนะก็คือการหานะครับ axial นะครับ strain นะครับใน CD นะครับใน CD นะครับก็คือ มันยืดจาก L2 ขอเขียนสั้นๆนะครับไปเป็น L3 นะครับนั่นก็คือผมจะต้องหาความยาว L2 กับ L3 ออกมาให้ได้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้น L3 เอา L3 ก่อน L3 เท่ากับเท่าไหร่นะครับตรงนี้เนี่ยก็สามารถมองได้นะครับว่า L3 ของผมนะครับก็จะมีค่าเท่ากับนะครับL1 กำลัง2ถูกไหมบวกกับความยาวจากนะครับ L อันนี้ L3 เนอะก็เป็น L1 กำลัง2นะครับบวกนี่เลย BD prime เลยนะครับ BD prime กำลัง2แล้วเดี๋ยวถอด square root นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น L บวกกับ 0.0713 L ยกกำลัง2ทั้งหมดนี้ถอด square root นะครับทั้งหมดนี้ถอด square root นะ เพราะฉะนั้นมันติด L1 ต้องไปหา L1 ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาแทนค่าในสมการข้างบนนะครับเพราะฉะนั้น L1 เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ L1 เท่ากับเท่าไหร่นะ ตัวเครื่องหมายคำถามผมไม่ค่อยสวยเลยขออนุญาตเขียนใหม่ก็แล้วกันนะครับ L1 เท่ากับเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น L1 ก็ไปดูสามเหลี่ยมนะครับ L1 ก็ดูสามเหลี่ยมสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่ามุมนี้นะครับมุมสีน้ำเงินตรงนี้คือ48องศานะครับเพราะฉะนั้นผมจะได้ว่า L ส่วน L1 เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ tan ของ48องศานะครับนั่นก็คือนะครับ L1 ของผมเนี่ยมีค่าเท่ากับ L ส่วน tan 48องศานะครับไปกดเครื่องคิดเลขไว้เลยก็ได้นะครับมันจะออกมาเป็น 0.9004 นะครับ L นะครับ ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เอาเข้าขึ้นไปแทนนะครับขออนุญาตขีดเป็นเส้นสั้นๆไว้หน่อยนะครับก็คือเอา L1 เนี่ยนะครับเข้าไปแทนตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสมการ L3 เราที่อยู่เนี่ยมันจะติด L อย่างเดียวแล้วนะครับ พอขึ้นไปแทนปั๊บนะครับเพราะฉะนั้นผมจะได้ L3 ละนะครับ L3 นะครับ L3 นะครับก็จะเท่ากับนะครับ 0.0 ยาวนิดหนึ่งนะ 0.0 0. 0.0.0. เดี๋ยวนะผิดไหมเอ่ย L1 นะครับเป็น L1 กำลัง2เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น 0.9 เนอะ 0.9004 L นะครับ 0.9004 L ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ บวกกับก้อนข้างหลังกำลัง2โทษทีตรงนี้ต้องใส่วงเล็บนะ ครับบวกกับก้อนข้างหลังกำลัง2ก็กลายเป็น L กำลัง2คูณอยู่กับ1บวก 0.0713 ทั้งหมดยกกำลัง2เหมือนกันแล้วทั้งหมดนี่ถอด square root นะครับทั้งหมดนี้ถอด square root นะครับมันสมการจะดูยืดยาวนิดนึงนะครับกดเครื่องคิดเลขออกมานะเป็น 0.3994 นะครับ 994 แล้วก็ L นะครับ 994 L นะครับเพราะฉะนั้นจาก L3 ที่เราได้นะครับ อันนี้ก็เก็บเอาไว้นะครับ ตรงนี้ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนเราได้ L3 แล้วนะครับ ต่อไปเราต้องหา L2 นะครับ L2 ก็คือจะเป็นความยาวตอนแรกหรือความยาวของ CD นะครับนั้นคำถามถัดมาคือ L2 เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ง่ายๆนะครับ ก็จะได้ว่า L ส่วน L2 เนี่ยนะครับ ความยาวจากตรงนี้เนะ L นี่หารด้วยความยาวนี่นะครับ ก็จะกลายเป็น sin ถูกปะเป็น sin ของ 48 องศานะครับ ตรงนี้ก็จะสามารถแก้สมการง่ายๆเลยนะครับ เป็น L2 เนี่ย ขออนุญาตเขียนสั้นๆเลยนะ กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ คุณก็จะกลายเป็น 1 ส่วน sin 48 องศาถูกไหม ตรงนี้กลายเป็น 1.3456 L นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยผมก็จะได้ว่านะครับ epsilon CD ก็คือ delta CD ระยะที่มันยืดออก delta CD นะครับ ก็คือระยะ CD prime ตอนหลังลบระยะ CD นะครับ หารด้วย L2 นะครับ หารด้วย L2 โทษทีนะครับ L2 ตรงนี้กลายเป็น L3 ลบ L2 ส่วนด้วย L2 นะครับ ออกมาจะได้ 0.04 นะครับ ขออนุญาตไม่แทนค่าให้ดูนะครับ พอได้ 0.04 ปั๊บเนี่ยก็แปลว่าอะไร แปลว่า CD ของเราเนี่ยนะครับจะยืดจาก L2 เป็น L3 นะครับ แล้วเกิด strain ขึ้น 0.04 เพราะฉะนั้นวัสดุที่ทำจาก C ที่เอามาทำ rod CD เนี่ย ซึ่งเขาบอกมาบอกว่าให้มันเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ มันมีกราฟตามนี้ถูกไหมมันมี stress strain diagram ตามนี้ เพราะฉะนั้นถามว่าตอนนี้มันเกิด strain ขึ้นเท่าไหร่นะครับ มันเกิด strain ขึ้นเท่ากับนะครับ เท่ากับ 0.04 เพราะฉะนั้นเราก็มาปักลงไปที่ 0.04 นะครับ แล้วก็ขีดเส้นตรงขึ้นไปนะครับ ขีดเส้นตรงขึ้นไปปุ๊บ ไปตัดตรงไหนนะครับ ไปตัดตรงไหนตัดตรงเนี้ยนะครับ คุณก็อ่านเลยนะครับ ได้ stress ค่า stress มันเท่าไหร่ล่ะนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าอ่านไปปุ๊บเนี่ย stress เนี่ยมันจะมีค่าประมาณ 31 KSI นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยผมสามารถตอบได้เลยนะครับว่า นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย stress ที่เกิดขึ้นนะครับ ในชิ้นงานตามที่เขาหานะ ในชิ้นงานที่เป็น outer ข้างนอกนะครับ หรือชิ้นงาน CD เนี่ยนะครับ เท่ากับ 31 นะครับ KSI นะครับ ก็ตอบสำหรับข้อนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ข้อนี้จะเห็นว่าเราไม่ได้ใช้ค่าของ Hooke's law มาใช้เลย เพราะว่าเนื่องจากว่าชิ้นงานเนี่ยมันถูกโหลดเกินไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ จบสำหรับข้อนี้ครับ นะครับสำหรับข้อถัดมานะครับเป็นข้อ 1-85 นะครับเป็นโจทย์ซึ่งไม่มีรูปนะครับ ซึ่งพวกเราอาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าอ่านดีๆ มันก็เป็น concept เฉยๆนะครับ โจทย์ตรงนี้ก็บอกว่าที่ proportional limit นะครับเพราะฉะนั้นก็แปลว่าเขามีการเอาชิ้นงานมาทดสอบนะครับที่ proportional limit นะ ชิ้นงานซึ่งมีความยาว gauge length นะครับ8นิ้วนะครับ มี diameter 0.5 นิ้วนะครับเป็นอลอยนะ มันที่ proportional limit เนี่ยมันยืดออกนะครับ 0.012 นะครับ 0.012 นะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรนะครับ ถ้าเกิดผมจะเขียนกราฟสักนิดนึงนะครับ ผมเขียนกราฟเป็น stress strain diagram นะครับ เป็น stress strain diagram นะครับ แปลว่าตอนแรกช่วงแรกเราก็ต้อง load ขึ้นไปใช่ไหมแล้วชิ้นงานก็จะเริ่มไอ้นี่ไปแล้วมันไปถึงตรงไหนก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเขาก็โจทย์กำลังบอกว่าเนี่ยตอนนี้เรา load มาถึงแค่นี้นะครับมาถึงจุดจุดนี้ที่เรียกว่าเป็นจุด proportional limit proportional ตกไปนิดนึงนะครับ เป็นจุด proportional limit นะครับ เพราะฉะนั้นค่าระยะยืดหรือค่า load ที่ให้มาในโจทย์ข้อนี้เป็นค่าที่ตำแหน่งตำแหน่งนี้นะครับ เป็นค่าที่ตำแหน่งตำแหน่งนี้นะครับเขาบอกอะไรมาอีกนะครับ เขาก็บอกมาบอกว่า diameter เนี่ยมันลดลงนะครับ ลดลงไปเท่านี้นะครับ แล้วก็ load ที่มันรับคือเท่านี้นะครับ เขาถามอะไร เขาถามคุณสมบัติของวัสดุทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งค่า E นะครับในข้อ A ค่า Poisson ratio นะครับ แล้วก็ค่า proportional limit นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ไม่น่ายากอะไรนะครับ น่าจะเป็นโจทย์แบบสั้นๆ แทนค่าเฉยๆ แต่ว่าเราต้องเข้าใจ concept มานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นที่ proportional limit เนี่ยถามว่า stress เท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้จะเป็นข้อแรกที่ทำได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องทำก่อนด้วยนะครับ จะไปหาข้อ A ก่อนไม่ได้ จะต้องหาค่าตรงนี้ก่อน คือเราจะมาหาว่า stress นะครับ ตรงนี้นะครับ sigma PL ตรงนี้คือ sigma PL เนอะนะครับ มีค่าเท่าไหร่นะครับนั้นตรงนี้ก็เป็นการแทนค่าธรรมดานะครับ sigma PL ก็จะต้องกับแรงที่กระทำตอนนั้น หารด้วยพื้นที่หน้าตัดถูกไหมเพราะฉะนั้นแรงที่กระทำตอนนั้นคือเท่าไหร่อ่ะ โจทย์ให้มาคือ 4650 ใช่ไหมหารด้วยพื้นที่หน้าตัด พื้นที่หน้าตัดก็คือพาย 0.25 กำลัง 2 ถูกไหมพาย r กำลัง 2 r มันคือ 0.5 นะครับ เพราะฉะนั้นโทษที diameter มันคือ 0.5 เพราะฉะนั้น r มันก็คือ 0.25 นะครับ ตรงนี้กดเครื่องคิดเลขออกมานะครับ จะได้เป็น 23.68 นะครับ คูณ 10 ยกกำลัง 3 หน่วยคืออะไร หน่วยคือปอนด์ต่อนิ้วนะครับ PSI นะครับ pound per square inch นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็จะตอบแล้วล่ะนะครับ ผมจะตอบสำหรับข้อ C แล้วนะครับ ผมตอบสำหรับข้อ C แล้ว ถูกไหมครับ ผมจะได้ proportional limit แล้ว เวลาเราบอก proportional limit เรามักจะบอกค่า stress ที่ตำแหน่งนั้นนะครับ ต่อไปข้อต่อไปก็คือจะหา หาอะไร หา Young modulus นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมจะหา Young modulus เนี่ย ผมจะหาข้อ A เนาะนะครับ ผมก็อาจจะขีดเส้นตรงนี้ลงมานะครับ ขีดเส้นตรงนี้ลงมา อันนี้คือ sigma PL ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นระยะตรงนี้คือเท่าไหร่ล่ะนะครับ อันนี้ผมอาจจะเรียกว่าเป็น epsilon ในแนวแกนนะครับ epsilon axial นะครับ ถ้าเกิดผมได้ระยะตรงนี้ผมจะจับมันมาหารกัน มันก็จะเป็น slope ของกราฟในช่วงที่มันเป็นเส้นตรงอยู่ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นงานถัดไปของผม ผมก็จะไปหานะครับ epsilon axial นะครับ epsilon axial ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งมันก็คือระยะที่มันยืดออกหารด้วยความยาวตอนแรกนะครับ ซึ่งเนี่ยตรงเนี้ยโจทย์ก็แทบจะให้มาหมดแล้วอะถูกไหมนะครับ ระยะที่มันยืดออกก็คือ 0.012 นิ้วนะครับ หารด้วยความยาวตอนแรกก็คือ 8 นะครับ ออกมาจะได้ 1.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 นะครับ นิ้วต่อนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้น E ของผมนะครับ E หรือ slope ในช่วงที่มันเป็นเส้นตรงนะครับ ก็จะกลายเป็นเท่ากับ sigma PL หารด้วย epsilon axial นะครับ epsilon axial นะครับ ตรงนี้เวลาเราทำเราต้องดูจุดให้เรียบให้ดีให้ครบนะครับ ดูจุดให้ถูกไม่ใช่เจอ stress อยู่ตรงไหนก็จับมาหาร strain เลย คุณอาจจะหารผิดอันได้นะครับ หรือตรงนี้ก็คือเท่าไหร่อะครับ 23 คือคำตอบข้อ 4 นะครับ 68 คูณ 10 ยกกำลัง 3 หารด้วย 1.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะออกมาเป็น 15.79 นะครับ คูณ 10 ยกกำลัง 6 นะครับ หน่วยมันก็คือ PSI นะครับ ปอนด์ต่อตารางนิ้วนะครับ หรือถ้าเกิดจะเขียนให้มันสั้นลงก็เป็น 15.79 นะครับ ปอนด์ million นะครับ MSI นะครับ million pound per inch นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการตอบนะครับ ตอบข้ออะไรข้อ A นะครับ เป็นการตอบข้อ A นะครับ เป็นการตอบข้อ A ไปนะครับ ต่อไปก็จะเหลือข้ออะไรข้อ B นะครับ ข้อ B ก็คือหา Poisson ratio ตอนนี้เราได้ strain แล้ว strain แนวตามแนวแกนแล้ว เราก็ต้องไปหาอีกอย่างหนึ่งก่อนนะครับ ไปหาอีกอย่างหนึ่งก่อนก็คือหา strain ตามแนวขวางนะครับ strain ตามแนวขวางนะครับ ที่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ ที่ load นี้นะครับ at นะครับ at that นะครับ point ก็คือตำแหน่งที่ load ไปนะครับ เราจะได้ epsilon lateral นะครับ ก็คือ diameter ที่มันลดลงไปถูกไหมนะครับ ก็เป็นติดลบ 0 จุดตัวเลขจะเยอะหน่อยนะ 00025 หารด้วย 0.5 นะครับ ตรงนี้จะออกมาเป็นลบ 0.0005 นะครับ อันนี้เป็น strain เนอะจะใส่หน่วยไว้หน่อยก็ได้นะครับ เป็นนิ้วต่อนิ้วนะครับ เป็นนิ้วต่อนิ้ว เพราะฉะนั้นนะครับ Poisson ratio ของเราก็จะกลายตามสูตรนะ epsilon lateral หารด้วย epsilon axial นะครับ ซึ่งมันก็จะออกมาเท่ากับ 0.0005 หารด้วย 1.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 นะครับ 1.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 อันนี้จะออกมาได้1ส่วน3หรือประมาณ 0.33 ซึ่งเป็นตัวเลขซึ่ง make sense นะครับ ถ้าเกิดคุณทำตรงโจทย์อะไรแล้วเนี่ยครับ Poisson ratio มันออกมาเป็นเกิน 1 หรือออกมาติดลบก็ผิดแน่ๆนะครับ น่าจะผิดแน่ๆ ควรที่จะไปทบทวนดูนะครับ โจทย์ทุกๆ ข้อที่เราทำเนี่ยมันจะ based on ตัวเลขจะ based on ของจริงนะ คือควรที่จะอยู่ในตัวเลขที่ make sense นะไม่ใช่ออกมาได้เยอะๆ แปลว่าเราอาจต้องคิดผิดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการตอบนะครับ เป็นตอบข้อ B นะครับ เป็นค่า Poisson ratio นะครับ เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็ถือว่าสั้นๆนะครับ แล้วก็เป็นการเช็ค concept นะครับ เอานะครับ ข้อถัดมาเป็นข้อขี4-4-2นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเอา Hooke law มาประยุกต์ใช้นะครับ เอา generalize Hooke law มาประยุกต์ใช้นะครับ ก่อนไปถึงนั้นผมเขียนสูตร Hooke law มาให้ก่อนก็แล้วกันนะครับ epsilon x เนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยเราจะได้ว่ามันมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน e นะ e คือ Young modulus นะครับ sigma x บวกนะครับ โทษทีไม่ใช่บวกนะครับ ลบกับ Poisson ratio คูณด้วย sigma y บวก sigma z นะครับ แล้วก็ปิดวงเล็บนะครับ ปิดวงเล็บนะ เพราะฉะนั้นจริงๆ สูตรเนี่ย ตรงนี้มันจะมี 3 สูตรนะครับ ก็คือมี epsilon y ด้วยนะครับ มี epsilon z ด้วย ไอ้ตรง epsilon y เนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น sigma y นะครับ แล้วก็ sigma x กับ sigma z บวกกันอยู่นี้ ตรงสูตรที่เป็น epsilon z เนี่ยนะครับ ตรงนี้จะเป็น sigma z นะครับ ตรงนี้จะเป็น sigma z แล้วตรงนี้จะเป็น sigma x บวก sigma y นะครับ ก็คือตาม sense อีกอันหนึ่งสูตรอีกอันหนึ่งก็คือพฤติกรรมทางด้าน shear นะครับ พฤติกรรมทางด้าน shear นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะเขียนได้ว่านะครับ tau xy เท่ากับ g คูณกับ แกมมา xy นะครับ หรือถ้าจะเขียนให้มันคล้ายๆกับสมการในนี้ก็คือเขียน strain ในรูปของ stress ก็อาจจะได้ว่าเป็นแกมมา xy เท่ากับ แกมมา xy เท่ากับ tau xy ส่วน g นะครับ แล้วสมการนี้เราก็จะมี 3 สมการเหมือนกัน เพราะว่า shear stress เรามี 3 ตัวถูกไหม tau xy นะครับ tau xz แล้วก็ tau yz นะครับมันโจทย์ข้อนี้บอกมาว่าอะไร บอกมาว่า ที่จุดจุดหนึ่งบนผิวของชิ้นงานนะครับ ที่มีค่า e เท่ากับ 210 มี Poisson ratio เท่ากับ 0.3 นะครับ ปรากฏว่าใช้ strain gauge นะครับ วัด strain ออกมาได้นะครับ วัด strain ออกมาได้ก็คือได้ ในแนวแกน x เท่ากับเนี่ย1,300กว่าๆนะครับ ในแนวแกน y เท่ากับติดลบ 660 นะครับ แล้วก็ shear strain สมมติวัดได้นะครับ วัดได้ก็จะได้ shear strain เท่ากับ 2,000 กว่า microradius นะครับ เขาต้องการให้หา stress ที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีเรื่องของ concept อยู่นิดนึงนะครับ ก็คือว่าถ้าสมมติชิ้นงานของผมอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ชิ้นงานของผมอยู่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วเวลาไปวัด strain ที่ผิววัด strain ที่ผิวนะครับ วัด strain ที่ผิวนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะติด strain gauge ลงไปนะครับ ผมจะติด strain gauge ลงไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราจะพบว่าตำแหน่งตรงนี้มันไม่มีแรงนะครับ มันไม่มีแรงในแนวแกน z นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้อง assume ว่าที่จุดจุดนี้มันไม่มี stress อะไรมาทำนี่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีแรงกดอะไรด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นที่จุดจุดนี้ผมสามารถที่จะ assume ได้ว่า sigma z เนี่ยเป็น0นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอสมการตรงนี้เดี๋ยวจะงงนะครับ เหมือนกับว่ามันเป็นพื้นผิวธรรมดานะครับ สมมติผมมีแก้วอยู่ 1 อันตรงนี้นะครับ แล้วผมถามว่าผมยกขึ้นใช่ไหมผมยกขึ้น ผมมีแรงมากระทำข้างล่างก็ได้ ผมดันขึ้น ข้างบนก็ดันขึ้น แต่ตรงเนี้ยผิวตรงเนี้ยนะครับ ผิวตรงขอบตรงนี้เลยเนี่ยนะครับ ไม่มีแรงอะไรมากระทำไม่มี pressure อะไรมากระทำนะครับ ผมสามารถสรุปได้เลยว่า stress ในแนวตั้งฉากตรงนี้มันไม่มีนะครับ ยกเว้นว่าคุณมีแรงมากดเท่านั้นเอง มันถึงจะมี stress เท่ากับ pressure ที่กดลงไปนะครับ อันนี้บอกก่อนอาจจะลึกไปหน่อยนึงแต่เดี๋ยวคุณเรียนเพิ่มเข้าไปแล้วคุณจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ sigma z จะเป็น0นะครับ sigma z จะเป็น0นะ เพราะฉะนั้นสมการที่ผมจะตั้งได้ผมจะมีอะไรบ้างล่ะนะครับ ผมจะมี epsilon x ใช่ไหมเท่ากับ 1 ส่วน e นะครับ sigma x ลบ Poisson ratio sigma y บวกนะครับ sigma z นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยเวลาแทนค่าลงไปนะครับขออนุญาตแทนค่าอะไรก็แล้วกันนะครับ epsilon x ก็คือ 1394 นะครับ คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 นะครับทำให้มันครบหน่วยจะได้ไม่ผิดนะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ sigma x ส่วน e นะครับ ขออนุญาตไม่ใส่ค่า e ไม่เขียนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ลบกับ 0.3 sigma y ส่วน e นะครับ ตอนนี้ sigma z เนี่ยจะเป็น 0 ไปนะครับ อย่างที่บอกตรงนี้พจน์นี้จะกลายเป็น 0 ไปนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยผมสามารถที่จะเขียนสมการให้มันออกมาสวยๆได้นะครับ ขอใส่ไว้เลยก็แล้วกันนะครับว่าคือ 292.74 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 ก็คือตอนนี้ผมเอา e ขึ้นไปคูณฝั่งนู้นนะครับ เท่ากับ sigma x ลบ 0.3 ซิกมา y นะครับ อันนี้ผมจะเป็นสมการที่1นะครับ สมการที่ 1 แล้วผมก็ทำคล้ายๆกันในอีกสมการหนึ่งนะครับ ก็คือ epsilon y นะครับ เท่ากับ 1 ส่วน e นะครับ sigma y ลบ Poisson ratio sigma x บวก sigma z นะครับ ปิดวงเล็บต้องปิดวงเล็บ 2 ที่เนาะนะครับ แล้วผมก็จะได้ว่า sigma z เป็น 0 ตามเงื่อนไขที่บอกไปแล้วนะครับ แล้วก็เพราะฉะนั้นแทนค่าสมการเนี่ยขออนุญาต ไม่แทนให้ดูละเอียดนะครับ สุดท้ายเลยเนี่ยเราจะได้ 138.6 นะครับ คูณ 10 ยกกำลัง คูณ 10 ยกกำลัง 6 โทษทีนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ลบ 6 นะครับ ตรงนี้คือ e มันสูงมากนะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาตลบตรงนี้ทิ้งนะครับ คูณ 10 ยกกำลัง 6 นะครับ คูณ 10 ยกกำลัง 6 นะครับ เท่ากับซิกมา y นะครับซิกมา y ลบ 0.3 ซิกมา x นะครับ อันนี้เป็นสมการที่ 2 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผม solve สมการที่ 1 กับ 2 ซึ่งเป็น 2 สมการ 2 ตัวแปรพร้อมๆกันนะครับ ผมจะได้ซิกมา x นะครับ เท่ากับ 276 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ปาสคาลนะครับ ในขณะที่ซิกมา y ของผมจะได้เท่ากับลบนะครับ 55.8 นะครับ คูณ 10 ยกกำลัง 6 เหมือนกันปาสคาลนะครับแล้วตรงนี้ก็ตอบแล้วล่ะนะครับ ตรงนี้ก็จะตอบแล้วล่ะนะครับ ส่วนค่า shear stress นะครับ ส่วนค่า shear stress ก็คือ tau xy เนี่ย มันก็คือค่า g คูณด้วยแกมมา xy ถูกไหมนะครับ อันนี้มีอยู่นิดนึงนะครับ บังเอิญตรงนี้เรายังไม่ได้เรียนเรายังเรียนไม่ถึงนะครับ มันจะไป บอกกันตอน เรียนเรื่อง torsion นะครับ ค่า G กับค่า E กับ Poisson ratio เนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันนะครับ G ก็คือ E หารด้วย 2 คูณกับ 1 บวก Poisson ratio นะครับ ซึ่งตรงนี้ คูณออกมาแล้วจะได้ 80.77 นะครับ จิกะ PA นะครับ สูตรนี้นะครับ สูตรนี้นะ สูตรนี้ วงไว้นิดนึงนะครับ สูตรนี้ใช้ได้เสมอนะครับ ใช้ได้เสมอ แล้วก็มัน แสดงถึงว่าเวลาเราจะบอกคุณสมบัติของวัสดุเนี่ย เราบอกแค่ 2 ค่าพอนะครับ ในอย่างข้อนี้บอกค่า E กับค่า Poisson ratio คุณก็คำนวณค่า G ได้ หรือถ้าเกิดข้ออื่นนะครับ ถ้าเกิดเขาจะบอกค่าเฉพาะค่า E กับค่า G คุณก็ต้องคำนวณ Poisson ratio ได้นะครับ อันนี้ถูกต้องเสมอนะครับสำหรับสมการนี้สำหรับ isotropic material นะครับ เพราะฉะนั้นก็กลับไปนะครับ กลับไป tau xy ของผม ผมก็จะแทนค่าได้เลยเนาะนะครับ G ก็เป็น 80.77 คูณ 10 ยกกำลัง 9 ถูกไหมคูณกับแกมมา xy ก็คือ 1,054 คูณ 10 ยกกำลังลบ 6 นะครับ microradius นะครับ ออกมามันจะได้อยู่ในหน่วยประมาณ ได้ออกมาได้ 165.9 คูณ 10 ยกกำลัง 6 แต่คุณขออนุญาตไม่เขียนนะ ใส่ไปเลยว่าเป็นเมกะ PA นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นตอบนะครับ จะเป็นตอบสำหรับข้อหนึ่งนะครับสำหรับค่า shear stress นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น ANS เหมือนกันนะครับสำหรับค่า normal stress สำหรับค่า normal stress sigma x กับ sigma y นะครับ เพราะฉะนั้น sigma x ก็เป็น 276 เมกะ PA เมกะปาสคาล sigma y จะเป็นลบ 55.8 นะครับลบ 55.8 เมกะปาสคาลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหน่วยอยู่ในหน่วยประมาณเมกะปาสคาลนะครับนั้นก็จบสำหรับข้อนี้นะครับ แล้วก็จบสำหรับคลิปนี้นะครับ เรามีให้ดูกัน 3 ข้อนะครับสวัสดีครับ